เซลจอยนะคะจากเรดิโอสุเซลค่ะก็วันนี้เนาะมาแข่งก็ตื่นเต้นมากๆเลยตื่นเต้นเนาะแล้วก็เตรียมตัวมาค่อนข้างเรียกได้ว่าเต็มที่นะคะเต็มที่ติวเข้มมากๆแล้วก็ role play หาข้อมูลเยอะมากๆแล้ววันนี้ผลที่คาดหวังก็อยากจะขึ้นไปยืนบนโพเดียมนะ
เซลแคทอีซูซุนะคะจากระยองค่ะ ก็วันนี้เราก็เตรียมตัวกันมาค่อนข้างดีนะคะ แต่ทีนี้เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ ว่าเราจะทำกันได้หรือเปล่า
นะคะเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ
เมื่อกี้แอบได้ยินว่าข้อสอบง่ายไปเหรอ
อันนี้ไม่ใช่ขาค่ะ อันนี้ขิง
อันนี้ขิง อันนี้ขิง
อันนี้ขิงเลย
พอดีเตรียมตัวมาดีติวเยอะ
ติวเยอะอ่านเยอะ มากๆ ก็เราอยากแบบเอาชัยชนะกลับบ้านเราเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับสวัสดีครับ ผมชัยรัตน์สุดธงนะครับ ชื่อเล่นชื่อเอ็กซ์ครับ มาเป็นตัวแทนของ CHOLBURI ISUZU เซลส์สาขาพัทยาครับ
สวัสดีครับ ผมศิวัฒน์ ลิมกุลนะครับชื่อเล่นชื่อโบนะครับ เป็นตัวแทนของ CHOLBURI ISUZU เซลส์สาขาบางทรายครับผม
ก่อนหน้านี้เราเตรียมตัวกันเต็มที่ 2 อาทิตย์ครับ
ครับผมก็มีการติวในเรื่องของข้อสอบแล้วก็ในเรื่องของทฤษฎีครับเกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ แล้วก็เรื่องการตลาดด้านการขายประมาณนี้ครับ
ใช่ครับ
ก็ค่อนข้างถือว่ายากครับ แต่ก็ทำได้ครับทำได้ มั่นใจครับมั่นใจว่าน่าจะได้ไป
ก็ตามที่เรา train มาแหละครับ ก็ไม่ได้หลุดไปจากที่เรา train แต่เพียงแต่ว่าบางทีโจทย์หรือ choice เนี่ยอาจจะยาวให้เราได้อ่าน
ต้องอ่านลึกๆตีโจทย์ให้แตก
แต่ก็ทำได้ครับทั้งสองคนมั่นใจว่าทำได้ ถ้าเป็นข่าวดียังไงถ้าเข้าได้เท่าทั้งคู่ต้องมีที่ยืนครับ
ขึ้นโพเดียมพร้อมกันเลยป่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่ออดิศักดิ์สวนกลางนะครับ เซลตั้มมาจากระยองอีซูซุเซลสำนักงานใหญ่ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อจรัญประชุมพรครับชื่อเก่งนะครับ ที่ปรึกษาการขายรถใหญ่นะครับ บริษัทระยองอีซูซุเซลส์สาขาสำนักงานใหญ่ครับผม
ที่เตรียมตัวมาก็ถือว่าทำได้ตามเป้า
วันนี้ก็ทำเต็มที่ตามความสามารถที่สุดแล้วครับ ที่ได้เตรียมตัวมานะครับ มีทั้งยากและก็ง่ายนะครับ ก็คือผสมกันไปรวมๆก็ยากในระดับหนึ่งนะครับ
สวัสดีครับ สามารถครับก็เป็นที่ปรึกษาการขายอยู่ที่สาขาบางทรายครับผมเป็นอยู่ในส่วนของงานของรถบรรทุกฮะ
สวัสดีครับ ต้นณัฐวัฒน์จัดให้ครับผมสาขาอมตะนครครับ
เหมือนจะง่ายฮะแต่ไม่ง่ายอย่างที่คิด แต่ก็เต็มที่ครับผมทำเต็มที่ฮะสนุก
เต็มที่กับงาน
ตื่นเต้นดีครับ เรามี10เราต้องให้10ใช่คาดหวังครับ แต่ว่าถ้าได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับเราทำเต็มที่อยู่แล้วฮะ
สวัสดีครับ ผมโสพล นุ่งเบี้ยวนะครับ ลงแข่งประเภทช่างรถ นั่งอเนกประสงค์นะครับ
ครับผมอธิวัฒน์ดวงเท้าเศษครับลงแข่งประเภทช่างรถปิกอัพและรถยนต์นั่งอเนกประสงค์ครับ
ค่อนข้าง
มั่นใจครับ
นิดหน่อย
<laughs> ทุกคนก็อยากได้ที่หนึ่งนะ
ใช่
ใช่ครับ
ขอไม่ต่ำกว่า2ครับ แต่เขาไม่ให้หรือเปล่าไม่รู้นะ
สวัสดีค่ะ อัชราค่ะ แข่งพนักงาน multifunction ค่ะ
ค่ะวิจิตาชินศรีค่ะ แข่งพนักงาน multifunction สาขาปลวกแดงค่ะ ก็ทำได้ค่ะ เวลากระชั้นชิดไปนิดนึง
ใช่เวลาน้อยไปหน่อย ก็อยากได้ที่หนึ่งกับที่สองเนาะใช่
สวัสดีครับ ผมกิติเชษฐ์ธีรันอนันทนาครับก็อยู่ศูนย์บริการ CHOLBURI ISUZU เซลส์สำนักงานใหญ่บางแสนครับ
สวัสดีครับ ผมทรงศักดิ์บุษานุชครับ มาจากระยองอีซูซุเซลส์ครับ
แข่งขันประเภทรถกลางรถใหญ่ครับ
น่าจะขึ้นครับ เดี๋ยวรอตอนบ่ายอีกรอบ
ตอนบ่ายผ่านคาบทฤษฎีก่อน
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธัญเลศเกตอรุณโรจน์นะคะ ลงแข่งขันประเภทพนักงานอะไหล่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภตามาลาค่ะ ลงแข่ง ในส่วนของอะไหล่ค่ะ
ก็ได้อยู่ระดับหนึ่งค่ะ มีความมั่นใจอยู่ค่ะ
ก็ได้อยู่ระดับหนึ่งเหมือนกันค่ะ ก็มีความมั่นใจเหมือนกัน แต่เราก็ไม่รู้ว่าคู่แข่งเป็นไงบ้าง <laughs> คาดหวัง1 ใน 3ค่ะ
สวัสดีครับ ผมสุภกิจแดงเหลือบครับผมมาแข่งช่างชั้นต้นครับ
สวัสดีครับ ผมธนภัทรสุวรรณรัตน์ครับ แข่งช่างชั้นต้นครับ
มั่นใจพอสมควรครับ
คิดว่าทำได้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
80 ก็เต็มที่ครับ จะทำให้เต็มที่ครับ ปีแรกครับ ปีแรก
สวัสดีครับ ผมนายสุนทรทุ่นทองครับ ลงแข่งขันประเภทรถเล็กและรถนั่งอเนกประสงค์ครับ
สวัสดีครับ ผมนายอริศักดิ์เชื้อสุขครับ ลงแข่งประเภทช่างชั้นต้นครับ
ความมั่นใจก็ประมาณ 70% ครับทำได้ครับ
วรรณรัตน์เนตรจันทร์นะครับ วันนี้ลงแข่งขันประเภทช่างรถปิกอัพและรถยนต์นั่งอเนกประสงค์นะครับ ก็ เป็นตัวแทนของสาขาสัตหีบนะครับ ก็ลงแข่งวันนี้ก็ทำได้ทุกสถานีครับเต็มที่แล้ว แต่ก็ต้องมาดูอีกทีนึงว่าเราทำถูกขั้นตอนที่เขาต้องการหรือเปล่าคะแนนออกหรือเปล่าครับ แล้วก็เหลือในส่วนของภาคทฤษฎีเดี๋ยวเป็นช่วงบ่ายนะครับ ก็จะได้ลุ้นกันแล้วว่าจะได้ลำดับที่เท่าไหร่เนาะ
สวัสดีครับผมจตุพรทองมากครับ มาแข่งขันพนักงานช่างชั้นต้นครับชลบุรีสาขาบางละมุงครับก็มีการเตรียมตัว เกือบเดือนครับก็ความมั่นใจก็อยู่ประมาณ 90%
อนุสรณ์คงอินนะครับหัวหน้ากลุ่มรถใหญ่บางแสนวันนี้ ก็มาแข่งขัน ระดับภูมิภาคครับผม ของช่างรถกลาง และรถขนาดใหญ่ ก็ซ้อมมาทุกอย่างครับผมแต่บางอย่างก็ยังประมาทอยู่ครั้งแรก เพิ่งมาระดับภูมิภาคครั้งแรกครับผม
เชียร์ พี่ต้นกับพี่แจ็คครับ ชลบุรีอีซูซุเซลส์
คุณ ปริยาปิ่นทุบริษัทระยองอีซูซุเซลส์จำกัดสาขาสัตหีบค่ะ ซึ่งของรางวัลค่ะประกอบไปด้วยเงินรางวัล 5,000 บาทค่ะ ประกาศนียบัตรและโล่เกียรติยศค่ะ ขอแสดงความยินดีกับคุณปริยาปิ่นทุด้วยค่ะ ลำดับต่อไปค่ะ จะเป็นการประกาศผลและมอบรางวัลที่ปรึกษาการขาย ประเภทรถบรรทุกขนาดกลางและใหญ่ โดยเราจะเริ่มจากผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ได้แก่ คุณ อดิศักดิ์ล้วนกลางบริษัท ค่ะ ซึ่งของรางวัลค่ะประกอบไปด้วยเงินรางวัล 5,000 บาทค่ะ ประกาศนียบัตรและโล่เกียรติยศค่ะ ขอแสดงความยินดีกับคุณอดิศักดิ์ล้วนกลางด้วยค่ะ คุณธัญเลศเกตอรุณโรจน์บริษัท ชลบุรีอีซูซุเซลส์จำกัดสาขาสัตหีบค่ะ แสดงความยินดีด้วยค่ะ ซึ่งของรางวัลค่ะประกอบไปด้วยเงินรางวัล 5,000 บาท ประกาศนียบัตรและโล่เกียรติยศค่ะ คุณสุภัตตา ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ซึ่งของรางวัลค่ะประกอบไปด้วยเงินรางวัล 20,000 บาท ประกาศนียบัตรและโล่เกียรติยศค่ะ ผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 พนักงานมัลติฟังก์ชัน ได้แก่ คุณอัชราปานุ่มบริษัท บางคล้าค่ะ แสดงความยินดีด้วยค่ะ ของรางวัลค่ะประกอบไปด้วยเงินรางวัล 10,000 บาท ประกาศนียบัตรและโล่เกียรติยศค่ะ ผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศพนักงานมัลติฟังก์ชัน ระดับภูมิภาค ภาคตะวันออก ได้แก่ คุณวิจิตรา สาขาปลวกแดงค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ซึ่งของรางวัลค่ะประกอบไปด้วยเงินรางวัล 20,000 บาท ประกาศนียบัตรและโล่เกียรติยศค่ะ ผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 พนักงานช่างชั้นต้น ได้แก่ คุณ ธนพัฒน์สุวรรณรัตน์บริษัท CHOLBURI ISUZU ค่ะ แสดงความยินดีด้วยค่ะ ของรางวัลค่ะประกอบไปด้วยเงินรางวัล 10,000 บาท ประกาศนียบัตรและโล่เกียรติยศค่ะ ผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศพนักงานช่างชั้นต้น ระดับภูมิภาค ภาคตะวันออก ได้แก่ คุณสุภกิจแดงเหลือบบริษัท CHOLBURI ISUZU ค่ะ
กวาดเรียบ
ผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ได้แก่ คุณสุนทรนุ่นทอง สาขาบางละมุงค่ะ แสดงความยินดีด้วยค่ะ ซึ่งของรางวัลค่ะประกอบไปด้วยเงินรางวัล 5,000 บาท ประกาศนียบัตรและโล่เกียรติยศค่ะ ผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 พนักงานช่างประเภทรถปิกอัพและรถยนต์นั่งอเนกประสงค์ ได้แก่ คุณ วรรณรัตน์เมตตา ค่ะ ซึ่งของรางวัลค่ะประกอบไปด้วยเงินรางวัล 10,000 บาท ประกาศนียบัตรและโล่เกียรติยศค่ะ ผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศพนักงานช่าง ประเภทรถปิกอัพและรถยนต์นั่งอเนกประสงค์ระดับภูมิภาค ภาคตะวันออก ได้แก่ คุณโสพลนุ่มเบี้ยว สาขาบ้านบึงค่ะ แสดงความยินดีด้วยค่ะ ของรางวัลค่ะ ประกอบไปด้วยเงินรางวัล 20,000 บาท ประกาศนียบัตรและโล่เกียรติยศค่ะ และถ่ายภาพร่วมกันด้านบนเวทีค่ะ พนักงานช่างประเภทรถบรรทุกขนาดกลางและใหญ่ ได้แก่ คุณกิตติเชษฐ์ หิรัญบริษัท ความยินดีด้วยค่ะ ซึ่งของรางวัลค่ะประกอบไปด้วยเงินรางวัล 10,000 บาท ประกาศนียบัตรและโล่เกียรติยศค่ะ ผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ พนักงานช่างประเภทรถบรรทุกขนาดกลางและใหญ่ ระดับภูมิภาค ภาคตะวันออก ได้แก่ คุณทรงศักดิ์ บุตร ใหญ่ค่ะ แสดงความยินดีด้วยค่ะ ของรางวัลค่ะประกอบไปด้วยเงินรางวัล 20,000 บาท ประกาศนียบัตรและโล่เกียรติยศค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้เข้าแข่งขันและท่านผู้จำหน่ายอีซูซุทุกท่าน ในนามของบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด ผมขอแสดงความยินดีเป็นอย่างยิ่งต่อผู้เข้าร่วมแข่งขันทุกท่าน ที่ได้รับรางวัลการแข่งขันทักษะด้านการขายและบริการหลังการขาย ระดับภูมิภาคในวันนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับผู้ที่ได้รับคัดเลือกเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศระดับประเทศ ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 7-8 กุมภาพันธ์ 2569 ณ บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด และศูนย์การประชุม Impact เมืองทองธานี นอกจากนี้สำหรับพนักงานช่างอีซูซุที่ได้รับรางวัลระดับประเทศ ก็จะมีโอกาสได้รับคัดเลือกให้เป็นตัวแทนประเทศไทยสำหรับการแข่งขันทักษะการบริการด้านเทคนิคอีซูซุระดับนานาชาติ หรือ A1 กลางปี จากผลการแข่งขัน A1 กลางปีที่ผ่านมา ตัวแทนจากประเทศไทยได้สร้างความภาคภูมิใจให้กับพวกเรา ด้วยการคว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ประเภทรถบรรทุกขนาดกลางและใหญ่ และรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 3 ประเภทรถปิกอัพและรถยนต์นั่งอเนกประสงค์ เหนือสิ่งอื่นใดความไว้วางใจจากลูกค้า คือพลังสำคัญที่จะผลักดันให้อีซูซุก้าวสู่ความสำเร็จมาโดยตลอด ซึ่งความไว้วางใจนี้เกิดขึ้นจากความทุ่มเทของผู้จำหน่ายอีซูซุในบทบาทของ Trusted Buddy ที่เป็นดั่งเพื่อนคู่คิด ในการมอบคำแนะนำอย่างมืออาชีพ และใส่ใจในทุกรายละเอียดของการให้บริการ เรามุ่งมั่นที่จะพัฒนาอย่างต่อเนื่องและไม่หยุดยั้ง เพื่อยกระดับคุณภาพทางด้านการขายและบริการหลังการขาย นำไปสู่การส่งมอบประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมให้แก่ลูกค้า ตลอดระยะเวลาในการใช้งานของรถอีซูซุ ดังนั้นเราจึงต้องมุ่งเน้นในการพัฒนาบุคลากรให้มากขึ้น โดยการจัดการแข่งขันด้านทักษะด้านการขายและบริการหลังการขาย รอบภูมิภาคในครั้งนี้ ถือเป็นการส่งเสริมให้ทุกท่านได้แสดงศักยภาพ อีกทั้งยังเป็นเวทีสำหรับการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพด้านการขายและบริการหลังการขายให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกด้วย ผมขอขอบคุณท่านผู้จำหน่ายทุกท่าน ที่ให้ความสำคัญต่อการพัฒนาความรู้และทักษะของบุคลากร เพื่อส่งมอบผลิตภัณฑ์และบริการที่ดีที่สุดให้แก่ลูกค้า ซึ่งเป็นนโยบายหลักในการดำเนินธุรกิจของอีซูซุเสมอมา สุดท้ายนี้ผมขอชื่นชมและเป็นกำลังใจให้กับผู้เข้าร่วมแข่งขันทุกท่าน ขอให้ท่านภาคภูมิใจในความสามารถ ความพยายาม และความทุ่มเทของตนเอง พร้อมนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับจากการแข่งขันในครั้งนี้ กลับไปเป็นแนวทางในการพัฒนาคุณภาพงานให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น เพื่อความสำเร็จยิ่งใหญ่ของธุรกิจอีซูซุต่อไปในอนาคต ขอบคุณครับ